เนี่ย
ถวาย ปัจจัย
มากับคุณแม่ฮ่าฮ่าเว้าพื้นเพิ่นอยู่กับปู่อยู่หมู่บ้านก่อนนี่ สิมาให้แม่งอนนี้เพราะว่า
บอกว่า
เออเดี๋ยวจัดการเจ๊แดงให้ไงวะ มื้อนี้ฝนตกเนาะมากับคุณแม่
เจ๊แดงกับถวายปัจจัยพร้อมเนาะค่ะเนาะ
เขาก็ตกตัวนี้เนาะหลายหมื่นก็ตก
ค่ะ
วันนี้ถวายหน่อยครับ
<laughs>
มาจะถวายสองวันนี้ถวายหน่อย
มันแบบนี้แม่แม่เนาะ
รับก่อนปู
ใช่ไหมผมเนี่ยใช่ไหม
อืม
ในช่วงไขมันก็เก่าอะไรบ้างก็เก่า
ให้ได้หลายคนเจ้าที่ปู
สา
ให้ได้เงินล้านขึ้น
ตามเจ๊แดงแค่ไปอีกแค่
เขากันห่อนบ่นี่นะ
มันเห็นปูแล้วบ่
บ่ค่ะบ่
เขากันห่อนบ่
ฮะ ฮ้อนแล้วเนาะ
บัวครับ
ฮะ
บัวครับปูบอน
หนูน่ะ ก็จะเปิดเขามันสิเย็น
เว้ย
เอาว่าเปิดแล้วปู
เนาะค่ะ
ดูเดียวก็ได้
ค่ะ
ผมห่อนเป็น
ปูคนห้อน
พระเจ้าหนาว ครูอาจารย์พระเจ้าหนาวผมห่อนนะ
ค่ะ
การคนนอกว่าดีนะ วันนี้ขอล้านขอทะลุล้านหมดปู
ให้มันได้ได้ไหมมันเข่าขึ้นแม่มันเข่าได้ให้มันได้
โอ้ย เมื่อย วันนี้เงินออกหลาย
ให้กับพ่อแม่ได้ก็ได้มากขึ้นหรอก
เงิน เงินออกเกือบล้านวันนี้
อืม เจ๊แดงเสียวหลานเด้อวันนี้
เดี๋ยว
โอ้บ่ต้องซื้อดอกเลขดอกเฮาถามน้ำเจ๊แดงนี่ล่ะเฮา
เดี๋ยว เดี๋ยวอัน
รอตีบเอารอตีบ
อ้อเรียมนี่เนาะ
รอติบอย่างเดียวบ่ต้องซื้อดอก
ว่ามันเงินเหล็กได้ทางผู้ชมเงินนั้นนั่น
นี่มาสมมติน้ำเยอะบอก
นี่ครับผม
ซื้อของ
มามากับนี่
ซื้อของใส่
เขียนไว้ไม่เลย
อืม
เงินออกกระเป๋าเบิดเท่า
มันหนังสืออิหยังก็หนังสือเลขหรือหนังสืออิหยัง
ขอบาร ขอบารมี
สม
ก่อนนั่น
ปู
ขอสมมติแม่มากก่อน
นี่ นี่แม่เบิ่งก่อนนี่แม่
เพราะว่า ยืมเพิ่นมา
แม่
อ่ะ
นี่งวดก้อนน่ะนะงวด งวดงวดงวดที่มันออกไอ้ห้า สามห้าแปดสามน่ะ วันนี้งวดนี้
กดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะท่านผู้ชมสั่งแค่เสียมกระทักมา เข้ากลุ่มเต็มเต็มทั้งสองกลุ่มแล้วค่ะ
บอก
ใส่เปิดกลุ่มไม่ว่าหันเปิดกลุ่มไม่กระทักมาเลยศูนย์เก้าห้า
บ่ให้เดือนว่าให้งานเงี้ยคือว่าให้งานเดือนสกาวแน่เปิดกลุ่มทั้งเดือนสกาวทั้งแน่
เก้าเก้า เปิดกลุ่มเธอต้องมีที่เด็ดที่ล่ะ
สิบหก
อ๋อแต่ของเจ๊แดงให้โต
สิบหกเดือนเก้าครับปู
มา
หก
ในนามเจ๊แดง
หกกยเนาะ
ครับผมก่อย่อครับผม
เอามาให้ทางที่บริหารอะไร
เดี๋ยวสิทำงานให้น้ำดอกเออให้ทั้งนี้บริหารซอยแล้วตัวเลขกับเขาทั้งหันละก็เงินก็ดี
เสีย
ให้เบิดทุกบาทนั่นละ
เสีย โอ้เสียเรียกเจ๊แดงไปลงน้ำพุ่น
เอากับซองแม่คือเก่าแหม่ จังซี่แหม่
อ๋อขอให้เดือนสกาวเพชร
ทำงานให้
อ๋อ
อืม
ทำงานให้สร้างรายได้
ตามกับพอดีต้องเปิดให้
เออ
ให้
เพิ่นบ่
ฮะเอาเบอร์โทรนี่ล่ะเบอร์โทรอีกโทรโทรหนึ่งของของเจ๊แดงคือเก่า
เอาเบอร์โทร เปิดไล่กลุ่มต่างหากเด้
อืม
ฮะเบอร์โทรใด
เบอร์โทรแม่ก็เอา
มันยังชัดเนาะ
เบอร์โทรแม่ก็เป็นกลุ่มแม่ตัว
ครับผม
ก็เบอร์โทรเดือนกับสกาวก็ได้แต่ว่าก็เป็นกลุ่มเจ๊แดงคือเก่าสินะ
เอาเบอร์โทรของลูกนี่
ได้ได้
อืม
เดี๋ยวจะไปเบิ่งเบอร์โทรอยู่เฮียน มันมีโทรศัพท์อยู่
เอาต้องเอาลงนี้ได้ให้ท่านผู้ชม
ต้องให้เจ๊แดงลงน้ำมึงสิไหมให้เจ๊แดงเอาไปลง เอากลุ่มหันเดี๋ยวเดี๋ยวสิดึงเขากลุ่มให้ดอก ทำงานแทนเพราะว่า
ของเจ๊แดงอัน
เจ๊แดงเอาเมียแล้ว
สองสองกลุ่มแล้ว
แต่กูซ้ำเป็น
สิมีหยังให้เพิ่นล่ะ
ก็เจ้าก็แล้วได้จะให้แล้วนั่น
มีอะไรให้เพิ่น
อืม
ของเจ๊แดงมีของแม่มีกาแฟให้เพิ่นกับยาสีฟันเด้
แต่ต้อง
นี่หลังงวดนี่แม่มันเฮ็ดบ้านยังที่
ครับ
อยู่นี่นี่
มาเบิ่งตัวเลขของปูนะคะ
งวดนี้นะ นี่ดอกนี่ตารางนี่
อ๋อครับผม
ต้องเบิ้งมันตารางนี่เบิ้ง
เอาให้ตาราง
บัตรกี่ไม่ได้ผมไม่เรียนเลยแม่ได้นะมัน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 ร่างให้เบิ้งเลย
อ๋อ
ตีตารางเอาจับจังใดก็จับมันว่า
นี่คืองวดนี่ ครับ ครูครูเทียมตารางอยู่แต่ว่า แม่มาผมคิดได้นะผมเป็นตารางให้เบิ้งอะนะบัดนี้บัดนี้ตารางให้เบิ้งอะนะ
ค่ะ ค่ะ
คัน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 เป็นฟันปลากันห้าสองเจ็ด แล้วก็เจ็ดสองห้าแล้วก็หนึ่งหกสามสามหกหนึ่งนี่ปู
อ่านี่แค่นั้นแหละอยู่นี่แหละคือเก่า
อ่าคันเฮ็ดฟันปลา
มานี่วิ่งเลยมานี่ วิ่งบน หกเม็ดเดียวเลย
อืม
วิ่งบนหกเม็ดเดียวนะครับผม
อันนี้จับคู่บานี่นะ
อ๋อครับปูจะจับปูให้เจ๊แดงนะพี่น้อง
สามหกหนึ่ง
นะเห็นบ่
สาม
อันนี้อันนี้ก็เด่นเรื่อยนี่นะ
หนึ่ง
ค่ะ
ร่องมากกับสองหกหนึ่ง
ครับ
ลอง
นี่แหละครับนี่แหละมันกับสองตัวก็ยังหกหนึ่งเน้นอันนี้ก็เน้นเลยหกหนึ่งก็เน้นเลย
แค่นี้บ่ปู
ครับ
ว่ามีตัวแปลกๆมากคือหมดสองสาม
เอาตัวใด
บานนี้
มันจะเป็นสองหนึ่งบ่สามหนึ่ง
แปลกก็มู่น่ะ
บานนี้
บ่ปู
ผมไปจัดตั้งหากบานนี้ทั้งที่นะ
ค่ะอ๋อที่จับให้อีกต่างหาก
ครับ อันนี้คือกันเนี่ยนี่นะ คือกัน เจ็ดสอง
อ๋อมันมีนั่นนั่น
นี่นี่คือเขา
ห้าสาม
อ้าวของหาสามห้องแล้วล่ะ
บ่
สามหนึ่งอันนี้คือกัน
เออเอา
อ่า
สองหนึ่งบ่บ่
นั่น
ครับฮะ
ปู สองหนึ่งบ่บ่บ่
เสี่ยวก็ได้แม่มจะไล่พูดเพิ่นจับเอา
เนาะ มันบ่งาม
บ่เลยแต่เพิ่นมากกันนะ
ค่ะ
อยู่
อ๋อ
อยู่นี่นี่ล่ะ
เลขของปูอยู่ในตารางหมดเลยนะครับผม
ครับอยู่ร่างเบิดคือเก่า
เขาลีเข้าอยู่ดอกหาสามของไซฟ้าสามหนึ่งของเดือน
ครับผม
แต่ว่า
สเตา
แต่ว่าอันนี้อันนี้ละเนี่ยละอันนี้ล่างเด้อ
อ๋อ
เออล่างเลย
ข้างข้างข้างอันนี้ล่าง
ล่างล่าง
นี่ข้างนี้นะ
ครับผม
ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่
ล่างข้างนี้เน้น
ก็หาจับตองไว้เนาะค่ะ
เน้นล่าง
ลอตเตอรี่เลขท้ายสองตัว
ครับผม
ข้างนี้เน้นบนข้างนี้ล่าง
ไม่สามหนึ่งเขาซื้อไว้ลอตเตอรี่ก็ได้
ซื้อไว้แล้วเด้
ข้างนี้ล่าง
มันบอก
แม่นค่ะ
เอาออกมาเลยเด้
ล่างข้างนี้บน
อ
หกหนึ่งนี่บนฮะ
หมักน้ำอยู่ดอกสามหนึ่ง
ครับพวกนึงเนี่ยนะ
ครับ
อ๋อ
ตัวเดียวรวดนะล่าง
เลขจับคู่เนาะค่ะ
นี่ครับพี่น้องนี่ครับผม ช
เป็นไงัแม่
ดๆเลยนะครับ
เป็นไงเจ๊แดง
หกหนึ่งหกสองน้ำ
ก็
งามบ่ค่ะ
หกสองนั่นบอกคือ
ทำนี่ครับเออมันบริจับหลายมันจะมันจะหลายตัวโพดนะ
กันกันกัน
นี่ครับ
นี่ทำนี่แหละ
สามหกหนึ่งสองหกหนึ่งหกหนึ่งหกสอง
ครับ อันนี้ อันนี้ก็เดินได้เลยแม่
ค่ะ
ตัวนี้ก็เดินเลยเด้เน้นเลย
ค่ะ
คันหน้าเดี๋ยวก็ไปมาตัวนี้เน้นๆเลย อันนี้ร่อง
ความ คันคันมันสิดังโพดมันบอกคือว่าเจ็ดสองปู
แม่มันถึง
แต่ว่าเป็นหยัง
มาตรงกันหลายคน
บ่แม่ดอกเครื่องแม่ทั้งทั้งกับเครื่องเครื่องเครื่องมันตันจอนพร้อมทั้งเขาก็คุยกันว่า พวกอย่างเมื่อนี่จ้างเอาเจ็ดนี่ตั้งหลายล้าน
อ๋อ
ครับ
มาเนี่ยผมมันยังว่าอยู่เนี่ยคัน
เอาสิว่าจ้างหกนี้บ่
คันคันมันกินมากก็ได้ คันมามาได้แค่เจ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามบ่มันบ่
อ่า
มันมันเอาแปดใบนั่นดิมันมาแปดสามนั่นดิตัวเก่านั่นน่ะ
อืมอ๋อ
ครับ
มันบอกกับแม่อยู่นั่นดิ
แม่นเออ
อ่าท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ สำหรับเลข
เอานะครับผม
หวยปู่จอมปลวก
คันผู้ใดย่านนั่นนั่นก็จับสามหนึ่งสองหนึ่งเด้อค่ะทั้งเงินข่อมเลยคันผู้ใดคิดว่าหกมันดังบ่มาดอกก็จับข่อมไปเลยสามหนึ่งสองหนึ่งเนาะ หาสามมันก็ใส่เนาะปูโอ้
ก็อยังนี่เด้
โอ้อยู่ในนี่เบิดเลย
นี่เด้ครับนี่นี่นี่คือเก่า
อยู่ในตารางเนาะค่ะ
เจ็ดสองก็อยู่ในตาราง
ครับ
อืม
ถ้านั่นคำ
เจ็ดหนึ่งบ่ได้เป็นบ่ปู
เป็นได้แต่ว่าผมว่าจับมันหลายตัว
จับคู่ให้แล้วเนาะค่ะเนาะ
เออ
สามหกหนึ่งสองหกหนึ่งหกหนึ่งหก
มันมันจะหลายตัวนะแม่นะ
ค่ะ
สองนะคะ เลขล่างเจ็ดสองแปดสาม
หกเจ็ดหนึ่งก็ได้ห้าเจ็ดหนึ่งก็ได้
สามหนึ่งเนาะค่ะ
เจ็ดสาม
ครับเจ็ดเจ็ดสามก็ได้
สามหกหนึ่งเพิ่นเห็นเน้นไปเลยเนาะค่ะ
แต่คือปูตัดนี่ก็คือสามหกหนึ่งสองหกหนึ่งหกหนึ่งแค่นี้เนาะ
ครับ มาในเพิ่นอันมาในผู้มาตัดมันไม่มีไงแต่มันเอาเอาไปใช้ตรงนี้นะเอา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 ใช้กับมกนะ
ค่ะ ตัวเด่นๆก็คือหกไปเลยเนาะ
ครับ
เอาครับท่านผู้ชมครับแคปหน้าจอเนาะครับ แนวทางของปู่
รถก็ยัง
จอมปลวกเนาะครับ
เนี่ย
เลขวิ่ง
โอ้ยที่ให้กับไทยลงลงลงเฮ็ดเพีย
เลขจับคู่สามตัว
กับไทยลงรถ
ล่างบนเนาะครับ ปู่เพิ่นก็จับคู่ให้แล้วเนาะครับเนาะก็พิจารณาเอาแต่ว่าแนวทางของปู่เขาดีนะครับ
ให้ให้เอาที่ไหนที่ให้
ขวัญฟ้าฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะครับเนาะสวัสดีครับ
มือกล้องนี่เสียง
คือเป็นหยัง